ฮัลโหลครับวันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะฮะ Kilopond อาจจะพูดดังหรือว่าเล่นมุกอะไรไม่ค่อยได้นะฮะสำหรับคลิปนี้เพราะว่าปากเนี่ยเป็นร้อนในอะทุกคนเจ็บปากมากตอนนี้เนี่ยเจ็บจัดๆเลย ซึ่งคลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปที่เปิดให้แลกโค้ดกันนะฮะทุกคนซึ่งกิจกรรมเนี่ยมาที่เริ่มหน้าแรกในกิจกรรมปกติก็เบียวคุยะ ซึ่งบางคนอาจจะรับไปแล้วนะฮะแล้วก็มีบีดเอ็กแล้วก็ไอกิจกรรมนี้ถือว่าน่าเล่นนะฮะทุกคนเพราะว่าเป็นกล่องแจ็คพอตในราคาเพียงแค่ 9 คูปองเองอ่ะและถือว่าคุ้มนะฮะสำหรับ skin เนี่ยซึ่งเป็นเซต skin ของไวโอเลตกับน้องคริซี่ของเรานะฮะซึ่ง skin นี้ในวันนี้ที่มาทำก็คือ skin ของคริซี่อีกหนึ่ง skin เหมือนกันนะฮะแต่ว่า skin นี้ จะเป็นกิจกรรม skin ได้ฟรีๆนะฮะไม่ต้องไปสุ่มอะไรกันมากมายนั่นเองนะฮะทุกคนต่อไปเนี่ยวงแหวนโชกุนเนี่ยมันจะเป็นการสุ่มไอตัวตราอะไรนะเขาเรียกว่าสักยันต์อัญเชิญอะทุกคนโอ้ยเจ็บปากมากเลยว่ะตอนนี้ <laughs> ปากเป็นในนั่นอะร้อนในทุกคนตอนเนี้ยกิจกรรมที่มีอะไรฟรีๆบ้างนะฮะถ้าให้สรุปเนี่ยมีลินดิสเนี่ยเป็นตัวละครไม่ใช่เป็น skin ที่สมควรจะได้ฟรีแล้วก็อีกหนึ่ง skin ฟรีก็คือกิจกรรมของแชมเปี้ยนชิพนี้นะฮะเป็นกิจกรรมฟรีนะฮะเพราะว่ากิจกรรมตอนแรกกับพี่งงอย่างนะเว้ย GM บอกว่ากิจกรรมแชมเปี้ยนชิพเนี่ยจะจัดวันที่1วันที่2แล้วก็วันที่15แล้วก็วันที่29ใช่ไหมแต่มันจัดวันที่1วันที่2แล้วก็วันที่4มันก็จัดด้วยแล้ววันที่15แล้วก็วันที่29เนี่ยรอจัดอีก2รอบซึ่งพี่คิดว่าเราต้องรอติดตามข่าวสารดีๆนะฮะเขาอาจจะมาจัดล่วงหน้าเนี่ยเพื่อให้พวกเองได้100คูปองก่อนใครๆแล้วก็มาแลก skin ไอตัวนี้ด้วยนะครับและอีกอย่างเนี่ยพี่บอกตรงๆว่า skin นี้เนี่ยจากคลิปที่แล้วเนี่ยพี่ได้ลงบอกว่ามีพี่สามารถแลกได้โดยที่ไม่ต้องแลกกิจกรรมเพราะว่ากิจกรรมมัน bug นะฮะซึ่งพี่ไม่ได้โกหกนะเลยฉะนั้นใครที่พิมพ์มาบอกว่าพี่โกหกไม่ได้โกหกครับทุกคนแต่ว่าไอ้มัน bug เนี่ย1มัน bug เฉพาะบางรหัส2มัน bug เฉพาะบางเวลา ต้องเคลียร์ประเด็นนี้ด้วยประเด็นแรกบางรหัสเนี่ยสาเหตุที่พี่รู้ว่าทำไม bug เฉพาะบางรหัสเพราะว่าพี่เข้ากับรหัสนี้เนี่ยพี่รับได้ตอนเที่ยงคืนแต่อีกหนึ่งรหัสเนี่ยพี่รับได้ตอนประมาณเที่ยง 12 นาฬิกากว่าๆก่อนพี่จะลงคลิปนะฮะพี่ยังเช็คนะฮะว่าพี่ยังรับได้ไหมซึ่งพี่ก็เข้าไปรับได้ปกติแต่บางคนเนี่ยเหมือนกิจกรรมไม่ใช่เหมือนไอ้บั๊กมันหายไปแล้วซึ่งพี่ก็ไม่แน่นอนนะฮะแล้วแต่ดวงโดยฉะนั้นดูคลิปกันเร็วๆเอาเองก็แล้วกันอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่สำคัญเนี่ยกดกระดิ่งไว้ด้วยมาดูช้าแล้วมาโทษคนลงคลิปมันก็ไม่ได้นะเพราะพวกเองมาดูช้าเองนะฮะให้เราเข้ามาที่รวมทีมรับกิจกรรมนะฮะเพราะว่ากิจกรรมรับ skin ฟรีอย่างไอตัวคีซี่เนี่ยมันหมดวันที่9เดือนนี้นะซึ่งวันนี้พี่อัดคลิปวันที่6ก็คือลงวันที่6เลยแน่นอนอาจจะลงดึกๆตอนนี้ดึกๆหน่อยแต่ว่าพยายามแชร์ไปเองนะฮะแล้วก็แชร์โค้ดไว้ใต้ข้างล่างนี้ด้วยถ้าใครยังไม่ได้หรือว่าโดนเตะออกจากทีมเนี่ยควรได้รับ skin นี้นะเพราะ skin นี้เป็น skin เซตนาวีนะฮะเดี๋ยวพี่เด้งภาพให้ดูโป๊ะเห็นไหมซึ่งเซตนี้เนี่ยมันรวมระหว่างเซตนาวีกับเซตไอกองทัพโจรสลัดนะฮะในอนาคตเนี่ยยังเหลืออีก2 skin นะฮะโจรสลัดที่ยังไม่มาแต่นาวีเนี่ยคาดว่ามาครบแล้วนะทุกคนให้เราเข้ามาปุ๊บ อ่ะซึ่งใครตอนนี้นะพี่ขอบอกก่อนว่ามันจะเป็นกิจกรรมที่ได้ง่ายมากเราแค่เข้าร่วมทีมกับเพื่อนนะฮะทั้งหมดเนี่ย5คนรวมตัวเราไปเลยแล้วเราก็แค่มา login แล้วก็เล่นเกมในแต่ละวันเนี่ยตามกติกาด้านขวามือเนี่ยให้เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็รับเหรียญนะพอเรารับเหรียญเสร็จอ่ะฝั่งซ้ายเนี่ยพอเหรียญมาเต็มเราก็คือจบภารกิจแล้วพี่บอกเลยนะเหรียญพวกนี้ได้ง่ายมากเพราะว่าพี่เข้ามารับแค่3วันเอง3วันหรือว่า4วันประมาณ3วันอะประมาณ3วันจริงๆนะพี่เข้ามาทำกิจกรรมแล้วกิจกรรมมันก็ได้เกิน240แล้วพี่ได้ skin นี้ด้วยซึ่งตอนนี้เนี่ยมีหลายคนนะฮะพี่เห็นใจว่าโดน leader หรือว่าหัวหน้าทีมเนี่ยเตะออกจากทีมหรือว่ายุบ clan ยุบทีมไอ้ที่เข้ามาเลยทำให้พวกเราเนี่ยไม่ได้นะฮะซึ่งเอาเป็นว่าใครที่เป็นอยากเป็นหัวหน้าทีมเนี่ยทิ้งโค้ดมันจะมีให้กดโค้ดอยู่นะเดี๋ยวพี่เข้าอีกหนึ่งรหัสเพื่อให้พวกเองเอาโค้ดของพี่ไปแล้วก็เข้าทีมพี่เพราะพี่ login พี่เล่นเกมทุกวันอยู่แล้วแล้วก็อีกคนเนี่ยถ้าใครอยากสร้างหัวหน้าทีมเองก็ทิ้งโค้ดไว้ด้านล่างและคนอื่นก็สามารถเข้าได้นะฮะมาพี่จะบอกก่อนนะฮะที่หน้าจอพื้นหลังเนี่ยพวกเองจะเห็นใช่ไหมว่าเป็นคลิปเก่าของพี่ก็มีชื่อคลิปว่า RoV วิธีรับ skin เวอร์เรสนะฮะซึ่งพี่ได้ทิ้งโค้ดเอาไว้และให้น้องๆเอาโค้ดพี่ไปใส่แต่มีน้องหลายคนเหมือนกันบอกว่าพี่ผมทิ้งโค้ดไว้แล้วพี่ได้เอาโค้ดพี่ไปใส่ไหมเดี๋ยวเรามาฟังกันชัดๆนะฮะในคลิปว่าพี่พูดว่ายังไงนะ
พวกเองเห็นโค้ดนี้ไหม <laughs> พี่ไม่ขออะไรมากเลย ช่วยเอาโค้ดไปวางหรือว่าเอาโค้ดของตัวเองเนี่ยวางไว้ใต้คอมเมนต์นี้ได้นะฮะ
ช่วยใส่โค้ดให้พี่หน่อย อ่า
แล้วก็พวกเราชาว FC ของ ไม่ว่าจะเป็นก้อนลายาตาลิบัน หรือว่าพี่ Kilopond นะฮะจะมาช่วยกันเอาโค้ดนี้ไปวางนะฮะ โอเคไหมเอาโค้ดพี่ไปวางด้วยนะ พี่อยากได้ skin แล้วก็เอามาทำคลิปครับ
ก็คือเอาง่ายๆนะทุกคนพี่ได้บอกไปแล้วนะฮะในคลิปนี้ว่าพี่จะเอาโค้ดของพวกเองเนี่ยมาช่วยซึ่งพี่บอกเลยว่าพี่ไม่ได้พูดเล่นนะฮะแต่มันอาจจะช่วยได้ไม่ครบทุกคนเพราะว่ามีน้องๆหลายคนเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์กันเยอะมากเลยดูดิมาคอมเมนต์แบบค่อนข้างที่จะสุดจัดนะฮะว่าแบบพี่ช่วยโค้ดผมหน่อยซึ่งพี่เองก็ไม่สามารถช่วยได้ทุกคนนะเพราะคอมเมนต์มีทั้งหมด 2,000 กว่าคอมเมนต์อ่ะแต่พี่บอกเลยนะว่าพี่ใส่ทุกวันแล้วพี่รหัสพี่เนี่ยมีทั้งหมดเอาง่ายๆว่ามีทั้งหมด4รหัสนะฮะแล้ว4รหัสเนี่ยมันจะใส่ได้สูงสุดแค่วันละ2ครั้งมั้งรู้สึกใช่ไหม2ครั้งซึ่งพี่ก็ได้ใส่ได้สูงสุดวันหนึ่งอ่ะพี่ได้ใส่แค่8รหัสซึ่งวันถัดไปเนี่ยพี่อาจจะใส่รหัสซ้ำหรือว่ารหัสถัดไปเนี่ยพี่บอกในคำเดียวว่าพี่สุ่มนะพี่สุ่มมาจากคอมเมนต์ล้วนๆเลยมีน้องหลายคนเนี่ยวางโค้ดพวกเนี้ยพี่ก็เอาโค้ดพวกนี้ไปใส่ให้นะซึ่งเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าพี่ใส่ให้จริงไหมแต่ว่ามันเป็นแค่ช่วงเวลาสั้นๆนะที่พี่ตัดมาให้ดูเพราะว่ามันมีหลายโค้ดมากที่พี่ใส่ถ้าตัดมาทั้งหมดเนี่ยก็คงจะมันดูคลิปยาวเกินไปเดี๋ยวเราไปดูนะหลักฐานว่าพี่ใส่ให้จริงแล้วครั้งต่อไปเนี่ยถ้าพี่พูดเรื่องโค้ดเนี่ยการุณาทิ้งโค้ดไว้ด้วยเพราะว่าพี่มีหลายรหัสนะตอนนี้รหัสก็เพิ่มพูนมาแล้วเราจะไปช่วยกันใส่นะแล้วก็ทุกคนก็ช่วยกันด้วยโอเคไหมแล้ววันนี้เนี่ยใครที่ยังไม่ได้รับ skin ไอตัวคริซี่อ่ะการุณาทิ้งโค้ดของตัวเองไว้แล้วก็เดี๋ยวพี่ก็ทิ้งโค้ดรหัสอีกหนึ่งรหัสใหม่ของพี่ไว้แล้วพวกเองเอาโค้ดนี้มาแล้วเราจะเข้ามาเล่นด้วยกันวันนี้วันที่6มันสิ้นสุดวันที่9ก็คือ7 8 9เหลืออีกประมาณ3วันพี่มั่นใจนะครับว่าเราทุกคนจะสามารถได้ skin นี้ภายใน3วัน ซึ่งถ้าไม่ได้ skin พี่ว่ามันก็แปลกใจนะเพราะพวกเองอ่ะต้องเข้ากลุ่มของคนอื่นมาบ้างแล้วและคะแนนมันก็ต้องมีบ้างแล้วไม่เป็นไปไม่ได้ที่อยู่ดีๆแบบคะแนนศูนย์คะแนนแล้วมาเข้ากลุ่มพี่อย่างเดียวอันนั้นโอกาสมันอาจจะน้อยหน่อยนะทุกคนแต่ว่าพี่มั่นใจว่าน่าจะได้ทุกคนโอเคไหมโอเคเดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะฮะว่าพี่ใส่ให้รหัสใครบ้างรหัสใครได้ใส่บ้างก็จำโค้ดของตัวเองได้ก็โชคดีไปนะฮะส่วนใครที่ไม่ได้ใส่ให้ไม่ใช่คุณโชคร้ายนะฮะแค่คุณไม่ได้ถูกตัดมาไว้ในคลิปเพราะว่าไม่นั้นคลิปมันจะยาวเกินไปตัดมาเฉพาะบางรหัสที่ใส่ไว้ให้นะแต่ที่จริงอ่ะใส่ให้เป็นร้อยเพราะว่ามันมีหลายรหัสเลยเว้ยตอนนั้นโอเคนะไปดูกันเลยดีกว่าไป ตอนนี้เรามาอยู่อีกหนึ่งรหัสนะทุกคนซึ่งจะเห็นสังเกตเห็นชัดเจนนะฮะว่าพี่ยังไม่ได้สร้างทีมทีรหัสนี้พี่ยังไม่ได้รับตัว skin นี้ทีนะฮะก็เดี๋ยวพี่จะสร้างทีมล่าสุดเลยซึ่งแต่ละคนเนี่ยที่มีโค้ดของทีมพี่เนี่ยให้เรากดคำว่าใส่โค้ดนี้นะฮะแล้วก็เราก็ก๊อปโค้ดเนี่ยมาวางแค่นั้นเองแต่ว่าเดี๋ยวพี่จะสร้างทีมให้พวกเองเอาโค้ดมาวางนะฮะส่วนใครที่สร้างทีมของตัวเองแล้วก็มีโค้ดของตัวเองแล้วก็วางใต้คอมเมนต์แล้วก็ให้คนอื่นเข้าทีมก็ได้นะฮะอ่ะพี่จะสร้างทีมชื่อว่าหมาป่า เอ้ยหมาปักดีกว่าทุกคนอ่ะทุกคนได้หาง่ายด้วยอ่ะ หมาปักอ่ะแล้วก็แก้ไขธงไม่ต้องอะไรมากหรอกทุกคนธงเนี่ยไม่ได้มีมันไม่ได้มีผลอะไรเลยนะฮะธงแค่เข้ามาในทีมได้แค่นั้นก็พอใจแล้วนะฮะมีชื่อทีมแล้วโอ้โหใครใช้ชื่อทีมกูวะ01แล้วกันเราจะได้มั่นคงแค่นั้นเองนะฮะพอเราเนี่ยพี่ก็เห็นชัดเจนนะฮะว่าพี่เป็น leader โค้ดนะฮะก็ตอนนี้เนี่ยพี่สามารถกดยกเลิกทีมได้นะคือพี่คนเดียวเท่านั้นนะครับที่สามารถกดยกเลิกทีมได้ถ้าพวกเองเข้ามาแล้วก็คือต้องให้มั่นใจนะฮะว่าจะอยู่ในทีมพี่แล้วก็ต้องมั่นใจด้วยนะว่าตัวเองเนี่ย ได้ไอ้คะแนนตัวเนี้ยได้คะแนนตรงเนี้ยใกล้ที่จะครบ240คะแนนแล้วเพราะว่าถ้าทุกคนที่ยังไม่ได้มีคะแนนสักคะแนนเลยเนี่ยเราจะได้รับวันละ6บวกได้10ได้เท่าไหร่ใน3บวกเนี่ยได้ประมาณ10กว่าซึ่งมันมีโอกาสที่จะได้ไอเนี่ยต่ำนะฮะทุกคนถ้าพวกเองได้คะแนนมาแบบพวกเองยังไม่เคยได้คะแนนเลยพี่แค่มาสร้างเพิ่มเติมสำหรับคนที่โดนเตะออกจากกลุ่มเดิมนะฮะเพราะว่าหัวหน้าทีมเตะออกซึ่งพี่ก็สงสารเนาะโดยฉะนั้นพี่สร้างรหัสนี้ขึ้นมาเพื่อให้คนที่เหลืออีกไม่กี่คะแนนแล้วมารับคะแนนฟรีๆจากของพี่เท่านั้นนะฮะ ถือว่าบอกกันเรียบร้อยแล้วนะฮะว่าเฉพาะคนที่มีคะแนนอยู่แล้วแต่ว่าคะแนนยังไม่ครบก็เดี๋ยวพี่ให้โค้ดชวนเพื่อนนะฮะทุกคนก็จะเห็นนะโค้ดก็คือ ROVX อันนี้เป็นตัวเลข0มั้งทุกคนแล้วก็ B82T2 นะฮะไม่ใช่ T3 นะ ก็โค้ดนี้นะทุกคนเดี๋ยวพี่ก็ไปวางใต้คอมเมนต์อีกหนึ่งทีนะฮะว่าทุกคนจะเข้ากันมาหรือเปล่าโอเคไหมส่วนใครที่มีทีมแล้วก็ขอให้ได้ skin นี้ให้เสร็จลุล่วงไปเลยนะฮะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะมาแค่นี้กันเองเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาแจกโค้ดท่าเต้นนะฮะโอเคไหมเอ้ยท่าเต้นแบบรวมทุกท่าเต้นเลยใครอยากได้ท่าเต้นอะไรก็บอกคอมเมนต์กันไว้มาได้นะฮะคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ต้องขอบคุณของทุกคนนะฮะที่มาช่วย support กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็คอยติดตามข่าวสารดีๆจากช่องเราเป็นต่อไปเลยนะฮะเพราะว่าข่าวสารเนี่ยต่อไปเนี่ยเราจะออกมาเร็วๆเลยว่า ออกมาตรงนี้ตรงนี้ตรงนั้นตรงนั้นโดยฉะนั้นรับชมกันเร็วๆจะได้รับสิทธิ์ก่อนใครวันนี้ไปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์กันไว้ด้วยนะฮะชอบไม่ชอบยังไงคำพูดคำจาอะไรไม่เหมาะสมกรุณาขออภัยไว้ณที่นี้นะครับเพราะว่าพี่หมาเนี่ยพูดดังหรือแล้วก็แบบพูดได้ชัดถ้อยชัดคำไม่ได้นะครับพี่เจ็บปากนะฮะตอนนี้ปากเป็นแบบร้อนในอ่ะทุกคนไปแล้วครับบ๊ายบายครับ <laughs> หมาเป็นร้อนในได้เรื่อยอ่ะนะ